สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ
สว จ้าสวัสดี
หลายคนสงสัยเลยว่าเอ๊ะทำไม วันนี้ดีเจต้นน้ำสาวใต้อารมณ์ดีทั้งสวยแล้วก็เซ็กซี่แล้วก็เร้าใจทำไมมาอยู่ที่นี่ เอ๊ะทำไมเราแต่งตัวแบบนี้ สงสัยกันแล้วใช่ไหมคะอ้าวขอแนะนำตัวกันก่อนเลยแล้วกันค่ะ วันนี้หนูดีเจต้นน้ำสาวใต้อารมณ์ดีนะคะ อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีที่อำเภอบ้านแหลมนะคะ
เออ
อยู่ที่มัสยิด
ซี่รอยุดดีนนะห
นี่และหันู
วตะเข้
จ้ะ
นะ
และวันนี้หนูอยู่หนูดีเจต้นน้ำอยู่กับใครคะ
มายายกาแฟจ้า
นี่จำกันได้ไหมคะยายกันจำได้ไหมเอ่ยเอาเอาเปิดหน้าชัดๆนะ
จำได้ไหมเอ่ยเออ จำยายได้ไหมเอ่ย
นี่ยังยายได้ไหมจำดีเจต้นน้ำสาวใต้อารมณ์ดีได้ไหมจำได้ไหมนี่ หลายคนสงสัยกันแล้วนะคะ
จำไม่ได้จะสิ
วันนี้หนูดีเจต้นน้ำสาวใต้อารมณ์ดีนะคะ มารับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ ในงานมัสยิด
อ่า
นะคะ ของพี่น้องชาวไทยที่นับถือศาสนาอิสลาม
ถูกต้อง
นะคะ ที่จังหวัดเพชรบุรีอำเภอบ้านแหลมนะคะ ในที่มัสยิดซี่รอยุดด
ยุที
นนะคะ ก่อนจะขึ้นเวทีนั้น เราพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมภาพบรรยากาศภายในงานกัน
เออ
และมัสยิดสวยๆอย่างนี้ นี่เห็นไหมคะนี่คือมัสยิดของบ้านนะคะ
จ่ายกาแฟ
ยายกับ บ้านยายกาแฟรู้เรื่อง
ใช่
ศิลปินตลกชื่อดังที่หลายคนรู้จักกันดี นี่เลยค่ะ
นี่เลยจ้า
ยายยายยายในในในฟ้าในเอ่ออ๋อในเวลายายทำการแสดงยายจะทักทายพี่น้องประชาชนว่าไง
สวัสดีจ้า นี่ยายกาแฟเองนะจ๊ะ
สวัสดีจ้าดีเจต้นน้ำสาวใต้อารมณ์ดีเองนะกาวเก็บแบโอเค
โอเคจ้ะอ่าเดินเดินเที่ยวชมบรรยากาศเนาะ
อ่ะ ในช่วงนี้ เราสองคน พาคุณผู้ชมทุกท่านมาชมภาพบรรยากาศภายในงานนะคะ
โอเคจ้า
งานของพี่น้องชาวไทย
นะ
มุสลิมนะคะอ่าหรือว่าชาวไทยที่นับถือศาสนาอิสลาม
ศาสนาอิสลามมา
ที่อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรีกับมัสยิด
เพชรบุรี ที่รอยุบดี
มาเลยตามมาเลยค่ะ
อ่า ตามมาเลยจ้า
มาเลยกุมรอมตุลลอฮิวะบารอกาตุดีเจต้นน้ำสาวใต้อารมณ์ดีค่ะ วันนี้ก็รู้สึกตื้นตันใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้มาพบกับพี่น้องอาซีรอยุดดีนนะคะ ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลย แล้วก็อันทำดุลิลละเนาะนะคะสำหรับบางที่น่ารักนะคะ ที่อยู่ในวงการบันเทิงนะคะเหมือนกัน.